อาการหนักจัดครับ แม้จะเปลี่ยนโค้ชใหม่มาชุบแต่ก็ยังทรุดต่อ แฟนแมนยูบอกสุดยอดมากช่วงนี้ หมายถึงพวกกูเนี่ยที่ทนดูจนจบ มันเป็นที่นักเตะหรือโค้ชกันแน่ครับ ฟอร์มการเล่นแพ้ได้ทุกทีม ยิ่งเล่นยิ่งยวบ รั่วทุกจุด ตอนนี้ห่างโซนตกชั้นไม่มาก และอีก 3 นัดต่อไป เจอแต่ดุๆทั้งนั้น ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอแมนยูโคม่าน้าถามหน่อย มันอยู่ที่นักเตะหรืออยู่ที่โค้ชกันวะพ่อหนุ่ม ระบบยังไม่ลงตัว เกมรุกไม่มีตัวเก็บบอล เกมรับยังไม่มีตำแหน่งชัดเจน ยังมีนักเตะเจ็บ ยังจัดทีมที่ลงตัวไม่ได้ กัปตันก็ยังไม่เหมาะสม ผู้เล่นโดยรวมไม่เหมาะกับระบบ หลังหาย กลางโบ หน้ายืนพิง นักเตะคาดไม่ถึง เกรดซีเกือบทั้งทีม นักเตะไม่มีความกระตือรือร้น และกระหายในชัยชนะ เล่นกันช้าเกินในทุกจังหวะ กล้ากล้ากลัวๆถ้าคุณทนเชียร์แมนยูยุคนี้ได้ ชีวิตคุณทนได้ทุกปัญหา ทีมทีมนี้กลายเป็นทีมธรรมดาธรรมดาไม่มีบารมีเก่าอีกต่อไป ผู้บริหารก็เปลี่ยนแล้ว โค้ชก็เปลี่ยนแล้ว ทดลองแล้วทดลองอยู่ ทดลองต่อ 10 นัดอันตรายที่ต้องเอาให้รอดมากที่สุด นี่เล่นไป โดนไปแล้วครึ่งครึ่งๆขวัญกำลังใจแย่ทั้งทีมส่งบอลหาไม่เจอ ไม่มีจุดแข็ง ไม่มีจุดขาย มีแต่จุดตาย เกมรุกไร้ไอเดีย และตอนนี้สื่อฝั่งโน้นก็ปั่นข่าวเรื่องหลังบ้านแมนยูที่ปั่นป่วนสุดๆ ตัดงบตัดโน่นตัดนี่ ตัดแม้กระทั่งงานปาร์ตี้แผนกที่ต้องลงไปเล่นในสนามก็ไม่เว้น มีข่าวแมนยูเตรียมโละนักเตะเพียบสำหรับคนทำงาน ใครมันจะมีกำลังใจช่วยทีม นั่นคือความเห็นของแฟนบอล นั่นคือเสียงที่เปล่งออกมาโดยมีความหมายใกล้เคียงกัน ความหมายมันตรงๆกันว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหามากมายอโมริมมาพร้อมกับระบบที่เป็นเหมือนกับลายเซ็น มาพร้อมกับจิตวิทยา การสื่อสารที่ถือว่าเป็นจุดแข็ง แต่ก็ต้องปะทะกับนักเตะเทวดามาคัสแรชฟอร์ดที่อโมริมแสดงความชัดเจนว่าไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น ในกรณีนี้สื่อนอกมองว่ามันไม่ต่างอะไรกับการราดน้ำมันลงไปบนกองเพลิง เขามองว่ามันเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มมากกว่าลดปัญหา แทนที่จะได้แก้งาน แก้แผนผังปรับระบบ แทนที่จะได้แก้ปัญหาเก่าให้หายไปอย่างเต็มที่กลับต้องมาเสียสมาธิเสียเวลาเพิ่มกับเรื่องนี้แมนยูไนเต็ดเคยมีประสบการณ์กับเรื่องแบบนี้ครับโค้ชใหญ่แต่ละคนก็จะมีวิธีจัดการในแบบฉบับของตัวเอง แต่ความเฮี้ยบที่เด็ดขาดที่อโมริมเดินหน้าสู้ และแรชฟอร์ดก็แสดงตัวว่ากลัวที่ไหนพร้อมออกไปพบกับความท้าทาย มาเกมนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะส่งผลกับทีมในรูปแบบไหนจริง ๆ การบริหารกลุ่มชายฉกรรจ์พันล้านกลุ่มนี้เนี่ยลูกล่อลูกชน ลูกเก๋าต้องมี ต้องทำยังไงก็ได้ ให้พวกเขาเล่นร่วมกันในระบบที่อโมริมต้องการ ช่วงที่ได้คุมแรกๆอโมริมยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่า 11 ตัวจริงของเขาคือใคร ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เขากำลังค้นหาอยู่ ในบางเกมอโมริมไม่สามารถส่งตัวที่ดีที่สุดลงสนามได้ แต่ต้องจัดการให้ทีมที่จะลงไปโม่แข้งนั้นเหมาะสมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขายังอยู่ในช่วงทดลองผู้เล่นอยู่ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดช่วงไหน การจัดตัวยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ผู้เล่นบางคนต้องย้ายตำแหน่งเล่น เขายังไม่สามารถจบได้ว่าใครควรจะเป็นตัวหลักในตำแหน่งไหน ปัญหาหนักๆเลยไปกองอยู่ที่ตำแหน่งริมเส้น ส่วนตรงกลางปัญหาก็ยังพบอยู่ อูกาเต้ได้ลง เพราะนี่คือผู้เล่นที่เล่นได้ดี มีมาตรฐาน อูกาเต้วิ่งไล่บอลเป็นหมาบ้า ช่วยทีมได้เยอะ ช่วยดัก ช่วยบีบ ช่วยหาบอลมาคืนทีม แต่ถ้าพลังก็จะค่อยๆหายไป กับการช่วงนี้เด็กปั้นอย่างคอบบี้ไมนู ฟอร์มตะกุกตะกัก โดยรวมทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยสร้างไว้ อโมริมยังต้องเรียนรู้สโมสรใหม่ เรียนรู้ผู้เล่นใหม่ๆของเขาอีกเยอะครับ เขาพยายามที่จะถ่ายทอดไอเดียที่อยู่ในหัวเขาอย่างเต็มที่ แต่ที่ผ่านมาผลการแข่งขันมันดันไม่มา นั่นทำให้แฟนบอลในหัวร้อน อโมริมยิ่งทำทีมนี้ยิ่งกดดัน เริ่มมีเสียงวิจารณ์แล้วว่าอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนดีๆเนี่ยไม่ชอบ แต่อยากเอาชื่อมาทิ้งที่นี่ ระบบการเล่นของอโมริมเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้กันใหม่ แผนการเล่นที่เหนือชั้น แต่ในเกมกลับแพ้มันจะมีค่าอะไรล่ะ เขาวางหลัง3นั่นเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้เกมมันดีขึ้นอย่างจริงจัง ยืนหลัง3ควรจะมีเซนเตอร์ธรรมชาติ แต่ตอนนี้ยังสลับสลับกันไป แบบมีอะไรอะไรก็ช่วยกันไปก่อน หรือถ้าจะเอาให้แฟร์จริงๆ ก็ต้องรอดูอีกสัก 2-3 ตลาดซื้อขาย อโมริมอาจจะได้นักเตะที่ตรงสเปค เพราะเขาพยายามจัดทัพชุดที่ดีที่สุดเพื่อพลิกสถานการณ์แล้ว แต่ก็ยังไม่ไหว เหมือนการ rotation แบบนี้ยังไม่จำเป็นในตอนนี้ครองบอลได้แต่ยิงไม่เข้า เสียประตูง่าย ผลลัพธ์ก็เท่ากับแพ้ เกมรับของแมนยูไนเต็ดคือจุดตายครับ พร้อมที่จะโดนน็อกตลอดเวลา ในลีกอโมริมคุมไปแล้ว 7 นัด เสียไป 12 ประตู แพ้ไปถึง 4 เกม หนักหน่วง หนักใจ ชนะไปแค่ 2 เกมเท่านั้น โดยทีมเสียประตูได้จากทุกรูปแบบการเข้าทำ การยืนตำแหน่งของผู้เล่นเกมรับแบบหลัง 3 ต้องปรับปรุงโดยด่วน เพราะคู่แข่งบุกมายังไงก็หาลูกจบกันได้ง่าย มันล้มเหลวกันโดยสิ้นเชิง ระบบนี้มันกำลังโดนเช็คจากเวทีพรีเมียร์อีกครั้ง ว่ามันจะอยู่รอดไหมสำหรับระบบนี้ในลีกนี้ ถ้าเกมรับยุ่ยพื้นฐานไม่แน่น แล้วจะเดินหน้าบุกกันได้ยังไง นี่คือหนึ่งในปัญหา ปัญหาอื่นๆก็เยอะแยะมากมายที่อโมริมต้องทลายไปทีละเปาะมาดูด้านอื่นครับบูโน่ก็ยังไม่แสดงภาวะผู้นำที่ชัดเจนสักที ยังลนและบ่นเหมือนเดิม บางวันก็สติแตกเล่นไม่นิ่ง เล่นไม่เนียบ ตอนนี้เขาเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดที่ถูกไล่ออก 3 ครั้งในฤดูกาลเดียว แต่นี่ไม่ใช่ผู้เล่นเกมรับเต็มตัว ใบแดง2ใบแรกคือใบแดง2นัดติดต่อกัน มันแสดงให้เห็นถึงความสับสน และหลงเหลี่ยมของคู่แข่งได้ง่ายเกินไป หรือจริง ๆ แล้วเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรแบบนี้บูโน่ทำไปเพื่ออะไร แฟนบอลแมนยูเริ่มจะบ่นๆกันแล้วว่ากัปตันอะไรวะ ไม่ควรจะเป็นผู้นำทีมเลย เล่นแบบวัดดวง เสียแล้วบ่นล้นแล้วเหลือง พอบอลตามก็ปล่อยจอยหงุดหงิดจัดๆจนลูกทีมเสียสมาธิในเมื่อบังคับตัวเองไม่ได้ และจะเป็นตัวอย่างให้กับลูกทีมทำตามได้ยังไง หรือมันจะจริงที่ว่ามีหลายความเห็นพูดถึงบูโน่ว่าไม่สามารถเป็นกัปตันทีมได้ด้วย character ที่ตั้งใจเกินไป แต่แมนยูไนเต็ดก็ยังหาคนที่เหมาะสมกว่านี้ไม่ได้แล้วในทีมชุดนี้ครับ จังหวะที่เขาโดนใบแดงไล่ออกในเกมกับวูฟอาโมริมถึงกับเมินใส่ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกัน และหลังเกมกับวูฟสายข่าวรายงานว่าอาโมริมโคตรผิดหวัง และปล่อยให้บรรยากาศในห้องแต่งตัว มีแต่ความเงียบปกคลุม งานนี้ยากจริง งานนี้หนักจริง งานนี้โคตรอภิมหาหินของจริง รูเบนอโมริมผู้เล่นของอโมริมชุดมรดกเทนฮากบางคนเล่นเหมือนเกี่ยงกันเล่นกล้ากลัวไม่ทำอะไรที่ชัดเจน บางคนเล่นเพื่อตัวเอง การนาโชกับฮอยลุนเหมือนจะเล่นด้วยกันไม่ได้อย่างสิ้นเชิง คนหนึ่งติดเลี้ยง คนหนึ่งติดล้มฮอยลุนยังบังบอลไม่ดี แรงปะทะก็ไม่ดี เก็บบอลไม่ได้ เขาพยายามขอบอลแต่พอได้บอลแล้วก็ยังเสียง่ายๆ ส่วนอามัดดูมีความหวังขึ้นมาคนนึง ดูขยันเล่น แต่ในบางจังหวะก็ขยันสุดๆ พอโดนปิดตายก็จบเลย การประสานงานกันในเกมรุกมันดูเหมือนอยู่คนละเซิร์ฟ ต่างจากเกมรุกในอดีตที่จะมีหลายชุดที่ได้ชื่อว่าเล่นด้วยกันเนียนกริบคู่หูยอกโคที่เสมือนสมองซีกซ้ายและขวาให้กันและกัน ซึ่งตอนนั้นเคยมีประเด็นนักเตะไม่ชอบหน้ากัน คู่กรณีคือเท็ดดี้เชอริงแฮมกับแอนดี้โคที่หมางหน้ากันนอกสนาม แต่ในสนามหน้างาน พวกเขาก็พยายามแสดงความเป็นมืออาชีพเต็มที่ หรือมีอีกไหมครับ ชุดเข้าทำของแมนยูที่ยังอยู่ในใจของทุกคน อยากดูชุดไหนบอกมา อยากทำคลิปพอดี หรือตัวที่ซื้อมาใหม่อย่างเซ็กซี่ก็เหมือนจะยังไม่ใช่ หนาแต่หน่วง เกมรุกของแมนยูไนเต็ดโคม่าไม่แพ้เกมรับ และตอนนี้แรชฟอร์ดที่ไม่มีส่วนร่วมกับทีมมาหลายเกมแล้ว คือผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดของแมนยูไนเต็ดที่ 4 ประตู แบบไม่รวมจุดโทษนะ นี่คือทีเด็ดผีจับยัดที่วันไหนเอาก็มีผลงาน วันไหนไม่เอาก็สาบสูญจากเกมไปเลย ตรงนี้ข้อมูลมากมายทำให้ชี้ได้ว่าเกมรับยังไม่แน่นอน เกมรุกก็ยังทดลองอยู่ ยังไม่มีผู้เล่นตัวหลักจริงๆไหนจะโดนปัญหาอื่นถล่มนอกจากฟอร์มการเล่นอีก ผู้เล่นเกมรุกเลยเชื่อมกันไม่ติด พอเชื่อมเกมกันไม่ได้ก็หวังสกอร์ได้ยาก ถ้าไม่ใช่จังหวะคู่แข่งผิดพลาดจริงๆ และถ้าคู่แข่งเขาไม่พลาดล่ะ จะหาชัยชนะได้ยังไง โยกไปดูคนเฝ้าเสาโอนาน่าก็จิตหลุดเล่นดีๆกำลังได้รับคำชม อยู่ๆก็หยุดฟอร์มที่ดีของตัวเอง ด้วยตัวเองซะอย่างนั้น จังหวะพวกนั้นเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วครับ พอบายินดีได้โอกาสเขาก็ไม่สามารถคว้ามันไว้ได้ แสดงให้เห็นว่าโอนาน่าดีกว่าอยู่หนึ่งช่วงตัว และบายินดีกระโดดรสชาติของฟุตบอลอังกฤษทำลายความมั่นใจไปโข หลังจากที่โดนตีซอนสาดลูกคอร์เนอร์เลี้ยวเข้ามาเข้าโก ลูกนี้มันมีจังหวะที่น่าสงสัย แต่จานบอกว่าไม่เป็นไร มันก็คือผลการแข่งขัน เกมติดๆกัน ใครจะไปเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดโดนลูกสูตรแบบนี้อีกครั้ง คราวนี้ครับเป็นโอนาน่า มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ โดนก็คือโดน ไม่ต้องขอความเห็นใจ ต้องทำใจเท่านั้น และต้องสร้างเกมป้องกันที่ดีกว่านี้ขึ้นมาเท่านั้นแมนยูไนเต็ดเวลาเสียลูกเซตพีซแล้ว ไม่ว่าจะถูกสาดมาจากตรงไหนสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้ว มันเหมือนจะน่าสยดสยองไปซะทั้งหมด ก่อนนี้กับเกมอาร์เซนอลก็โดนไปแบบจังๆ รู้ทั้งรู้ว่าเขาโหดยังปล่อยให้เขากระทำแมนยูไนเต็ดเสียประตูจากลูกตั้งเตะ 6 จาก 7 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ความใจร้อนบางทีมันก็ส่งผลที่ยากจะยอมรับครับ หลายคนเนี่ยมองตรงกันว่าระบบมันรวนมันอ้องแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะผู้ใหญ่ รีบร้อน รีบหั่นเทนฮากออกจากทีมไป มองใกล้ๆกันว่าน่าจะเริ่มกันที่ซีซั่นใหม่มากกว่า เปลี่ยนบอสกลางซีซั่นแบบนี้ มันไม่มีเวลาเตรียมทีมมากมาย ระบบใหม่ที่นำมาติดตั้งก็ไม่เหมาะเท่าไหร่กับนักเตะที่มีอยู่ ไม่มีบทกวีใดสั่งสอนเราได้มากกว่าประสบการณ์ครับ นั่นคือความยากสุดข้อของอโมริมที่ต้องแก้สถานการณ์นี้ให้ได้ เพราะเขาเพิ่งจะรู้จักทีมนี้ได้ไม่นาน และปัญหาที่ต้องเคลียร์มันมีเยอะมากเกินที่คิด รับมือนักเตะไม่พอ ต้องยืนหยัดความเป็นตัวเองไม่ให้เสียตัวตนอีก ในยุคเริ่มต้นของอโมริม เขาทำทีมแพ้ 5 จาก 10 เกม โดยเสียรวมกัน 19 ประตู และ 3 นัดที่ผ่านมาแพ้รวด ฟุตบอลมันมาจากการสร้างและรอคอยอย่างอดทน จะทำอะไรก็ต้องรีบทำล่ะครับสำหรับอโมริม ตอนนี้หมดเวลาจะมาลองทีมแล้ว ไม่งั้นหลังจากนี้เจอโปรแกรมดุๆสวบอีกแน่ๆ ถามแฟนแมนยูไนเต็ดทุกคนว่าใครคือนักเตะที่ทีมไม่ควรเอาไว้ หรือปัญหาที่แท้จริง มันมาจากระบบของอโมริมซะเอง ตกลงแล้วปัญหามันอยู่ที่นักเตะ หรือโค้ชหรือผู้บริหารระบายมาเลยครับคนละเมน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ